คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงอัลบั้มที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์วงการดนตรีของโลกเลย แล้วก็เป็นหนึ่งในอัลบั้มที่สำคัญที่สุดของดนตรีที่ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว และผม ชอบแผ่นนี้ครับ
On a dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitas rising up through.
ต้องขอขอบคุณ Mattaya Vision Center ฮะที่ให้การสนับสนุนรายการชอบแผ่นนี้มาโดยตลอด ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสายตาไม่ว่าจะสั้นหรือยาว และถ้าเป็นทั้งสองอย่างด้วยคุณต้องใช้แว่นแบบ progressive แบบที่ผมเป็นอยู่นี้นะฮะ ก็ Mattaya Vision Center คือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยครับ ดูหมายเลขติดต่อตรงนี้แล้วก็รีบนัดหมายไปตรวจวัดสายตากันที่นั่นได้นะครับ นี่คืออัลบั้ม Hotel California ของวง Eagles เรามาว่ากันด้วยเรื่องชื่อวงกันก่อนเลยดีไหมฮะ นี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผู้คนถกเถียงกันว่าตกลงแล้ว วงนี้เขาชื่อวง Eagles หรือ The Eagles คือมี The หรือไม่มี The กันแน่ ผมดูในปกอัลบั้มชุดนี้นะฮะ เครดิตด้านในอยู่ใน Inner Sleeve นะฮะ ข้อความแนะนำรายชื่อสมาชิกเขียนว่า The Eagles are นะฮะ แล้วก็เป็นรายชื่อสมาชิก ซึ่งแปลว่าปกเนี้ยเขาบอกว่าวงเนี้ยคือ The Eagles แต่ หลังจากที่หาข้อมูลหลาย ๆ แหล่งแล้วก็พบว่าแต่จริงๆชื่อวงเขา ไม่มี The ฮะ จริง ๆ นี่คือวง Eagles แต่คุณเรียก The Eagles ก็ได้ คือในมุมหนึ่ง มันคล้าย ๆ กับว่าชื่อวงเขาอะไม่มีคำว่า The แต่ว่าถ้าเราจำกันได้ในวิชาเรียนภาษาอังกฤษนะฮะ เราจะเอา the เนี่ยไปนำหน้าชื่อที่มันเป็นชื่อเฉพาะหรือชื่อที่มันเรากำลังพูดถึงอะไรที่มันที่มันเจ๋งมากๆสำคัญมากๆนะฮะถึงถึงต้องมี the เพื่อที่จะได้บอกว่า Eagles เนี่ย เราไม่ได้หมายถึง Eagles ทั่วๆไปนะ เราหมายถึง The Eagles นี้เลยอะไรทำนองนั้นนะ ซึ่งซึ่งเท่าที่ทราบวงเขาก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าก็ถ้าถามว่าชื่อวงเขาชื่ออะไรเขาชื่อ Eagles แต่เรียก The Eagles ก็เขาก็ไม่โกรธนะแล้วก็รู้กันดังนั้นหยุดทะเลาะกันเรื่องนี้ แต่ที่สงสัยคือแล้วทำไมปกมันพิมพ์ว่า The Eagles วะข้างในคือ อ่ะข้ามเรื่องนั้นไป กลับมาที่ <laughs> อัลบั้มชุดนี้นะฮะ อัลบั้มชุดนี้ออกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกนะแล้วก็เป็นอัลบั้มที่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวข้องกับทั้งตัว Eagles เองทั้งตัววงการเพลงไว้มากมาย อย่างแรกเลยก็คืออัลบั้มชุดนี้เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนผ่านวง Eagles ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีความเป็นวงแบบมีกลิ่นอายแบบดนตรี country หรือว่าโฟล์กร็อกนะฮะซึ่งเป็น sound แบบที่เขาเรียกกันว่า West Coast นะฮะคือเป็น sound จากวงจากแถวแคลิฟอร์เนียหรือว่าซานฟรานซิสโกนะฮะแต่ว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ดนตรีเขาขยับมามีความเป็นร็อกมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ยิ่งทำให้ความเป็น Eagles เนี่ยกลายเป็นวง ที่ได้รับการยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่วงแบบ country โดยทั่วไป ซึ่งซึ่งความจริงก็ดีอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะเพียงแต่ว่าชุดนี้มันทำให้แบบเขาก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ตัว อัลบั้มเองซึ่งซึ่งก็ชื่อมันมาจากชื่อเพลงเพลงหนึ่งในอัลบั้มชุดนี้นะคือ Hotel California แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเพลงนี้ก็เกือบจะชื่อว่า Mexican Reggae แล้วก็เกือบจะทำให้อัลบั้มชุดนี้ชื่อ Mexican Reggae ไปด้วย เพราะว่าถ้าเกิดคุณฟังเพลง Hotel California ให้ดีคุณจะพบว่า จริง ๆ มันมีความเป็น Reggae อยู่ในนั้นนิด ๆ นะฮะ On the dark there's a highway จะจะถึงจะจะอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่อิทธิพลหรือว่ากลิ่นอายของเรเก้ที่ได้มาตัว Eagles เองก็คงไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นเพลงแบบเรเก้จ๋าๆแต่เขาคงคิดกันว่าอะถ้าพวกเราจะทำเรเก้ในแบบของพวกเราเราจะทำกันออกมาอย่างไรนะแต่ว่าเมื่อแต่งเพลงนี้ออกมาโดยเฉพาะเมื่อได้เนื้อหาแบบที่ที่เรารู้จักกันเนี่ยคือ Hotel California เนี่ย มันก็ มันเจ๋งมากซะจนจะมาเรียกเพลงนี้ว่า Mexican Reggae มันก็คงจะกระไรอยู่ก็เลยเปลี่ยนเป็นตามชื่อเพลงว่า Hotel California แล้วก็มากลายเป็นชื่ออัลบั้มในที่สุดนะฮะความสำคัญของอัลบั้มชุดนี้มันคือ มันก็เป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ ได้ทั้งเงินและกล่อง ตัวเพลงในอัลบั้มชุดนี้ดีเพียบความหมายที่ สื่อออกมาหรือต้องตีความกันก็เป็นที่ถกเถียงกันให้พูดคุยกัน ตัว ยอดขายก็ถล่มทลายได้รับความนิยมสูงมาก ได้รางวัล นะฮะเข้าชิงรางวัลแกรมมี่แล้วก็ได้รางวัลแกรมมี่คือมันไม่มีอะไรที่เป็นข้อด้อยเลยของอัลบั้มชุดนี้นะฮะรวมแต่เรื่องดีๆ ดังนั้นถ้าจะให้ผมพูดถึงผมไล่ไปทีละข้อเลยผมเอาจากเอาจากปกกันเลยกันแล้วกันคือคืออัลบั้มชุดนี้มันมีความเป็นอัลบั้มที่มีเพลงฮิตมากมายนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นเพลงฮิตที่มันแฝงไว้ด้วยเรื่องราวให้ถกเถียงกันหรือว่าให้ตีความกัน ปกมันก็มีความลึกลับ จริงๆ ปกได้ถ่ายจากโรงแรมที่มีอยู่จริงใน แอล เอ นะฮะเพียงแต่ว่าเขาเลือกที่จะถ่ายให้มันดูลึกลับถ่ายผ่านต้นไม้แล้วก็จริงๆภาพมันก็แบบไม่ได้คมชัดด้วยนะฮะมันแตกๆหน่อยนึงแล้วก็ถ่ายตอนฟ้ามันสลัวสลัวพระอาทิตย์กำลังตกนะฮะแล้วพอบวกกับ ไอตัวหนังสือตรงเนี้ย Hotel California มันแค่ตัวปกมันก็ดูมีความลึกลับอะไรบางอย่าง ปกด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นภาพโรงแรม แต่คราวนี้เป็นภาพภายใน มีภารโรงกำลังเก็บกวาดอะไรบางอย่างอยู่นะฮะแล้วก็มันเริ่มมืดแล้วนะฮะแต่ไม่มีคนเลยมีแค่ภารโรง หรือถ้าเปิดไปด้านใน มันก็จะมีสมาชิก Eagles นะฮะยืนกันอยู่ตรงนี้ แต่ในเดียวกันมันก็มี บรรดาแขกเรือที่อยู่ในโรงแรม แต่ว่าเราจะรู้สึกได้ว่าแบบหน้าตาเขาดูแปลกๆ มันเหมือนแบบเอ๊ะเป็นคนจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเป็นผีหรือเปล่าซึ่งซึ่งอันนี้มันก็นำไปสู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ความหมายที่ซ่อนอยู่ในเพลงต่างๆ ที่อยู่ในอัลบั้มชุดนี้ ซึ่งพอตีความโดยรวมแล้วเนี่ยมันน่าจะหมายถึง แอล เอ นั่นแหละฮะ ก็คือหมายถึงลอสแอนเจลิสนั่นแหละ หมายถึงความเป็นเมืองที่ผู้คนมุ่งหน้ามาเพื่อที่จะแสวงโชค ถ้าเป็นยุคก่อนตั้งแต่ยุคคาวบอยก็คือมาขุดทองกัน ถ้าเป็นยุคปัจจุบันนี้มันก็เป็นคล้ายๆศูนย์กลางแห่งวงการบันเทิง นอกจากแค่ของอเมริกาเองเนี่ยคือศูนย์กลางของวงการบันเทิงของโลกเลย ฮอลลีวูดก็อยู่ที่ แอล เอ แห่งนี้ ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นสัญลักษณ์แห่ง American Dream หมายความว่าไม่ว่าใครก็ตามเมื่อมีฝันฝันของคุณเป็นจริงได้เมื่อคุณมาที่นี่ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีด้านมืดของ American Dream ซึ่งก็แปลว่าไม่ใช่ทุกคนเหมือนกันที่ฝันนั้นจะเป็นจริง คุณต้องเข้ามาคุณต้องต่อสู้ คุณต้องแข่งแย่ง จึงทำให้คุณอาจจะสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ หรือเมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้ว ก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตของคุณจะดีจะรุ่งเรือง คุณอาจจะกลายเป็นผู้ที่ไม่สามารถจะรับมือกับความสำเร็จได้ก็ได้ บางคนก็เสียผู้เสียคนไป เพราะว่าความสำเร็จมันพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันมันมันมีอะไรหลายอย่างที่จริงๆพวกเราก็คงจะเห็นกันจาก เวลาเราดูหนังจากฮอลลีวูดนะครับ หลายๆเรื่องก็ก็จะพูดถึงเรื่องนี้ความเป็น American Dream ซึ่งมันดูสวยงามแต่มันซ่อนความ dark เข้าไว้ ซึ่งในหลายๆเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดนี้ มันก็จะพูดถึงเรื่องนี้ในแง่มุมต่างๆ ที่น่าสนใจมาก เอาตัวเพลงเอกเขาเลยเนี่ย Hotel California เนื้อเพลงเนี่ย ตีความได้หลายอย่างมาก ชอบเรื่องนี้ก็เคยพูดถึงความหมายของเพลงนี้ไปแล้ว ซึ่งในความเป็นจริงก็คือเราสามารถจะตีความเพลงนี้ให้มันเป็นเรื่องของ American Dream ก็ได้ ว่าด้วยเรื่องของชื่อเสียงที่เมื่อคุณได้ไปแล้ว คุณก็จะไม่อยากเสียมันไปนะเพราะว่าเนื้อหาสำคัญของเพลงนี้ก็คือ คุณเข้าไปอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งที่มันดูลึกลับมันดูแปลกมาก แล้วประโยคสำคัญในเพลงนี้ตอนช่วงท้ายก็คือ คุณเช็คอินเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ เรายินดีต้อนรับเสมอ แต่คุณเช็คเอาท์ไม่ได้ เมื่อคุณเข้ามาแล้ว คุณจะไม่มีทางได้ออกไปนะฮะซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้มันอาจจะหมายถึงชื่อเสียงเมื่อคุณได้แล้วคุณก็ไม่อยากจะเสียไป หรือมันอาจจะหมายถึงชีวิตในแบบ American Dream ที่เมื่อคุณไขว่คว้าที่จะได้สิ่งนี้มา มันก็ยากที่คุณจะยอมลดลาวาศอกเพื่อที่จะไม่ได้สิ่งนั้นไป หรือแม้กระทั่งบางคนก็ตีความแบบตรงไปตรงมาเลยว่า เอ๊ะ หรือที่นี่มันคือโรงแรมผีสิง หรืออาจจะหมายถึงทั้งโรงแรมผีสิง แล้วก็ทั้งความเป็น American Dream ทั้งความเป็นเมือง ความเป็นชื่อเสียง ความเป็นผู้ที่อยากได้ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งชีวิตไลฟ์สไตล์ของร็อกสตาร์เนี่ยที่เมื่อเข้ามาแล้วมันออกไม่ได้มันเต็มไปด้วยสิ่งที่ยั่วยวนเย้ายวนเต็มไปหมดเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้นะมันเลยยิ่งทำให้แบบการฟัง Hotel California มันสามารถฟังได้เรื่อยๆ แต่ละรอบที่คุณฟังแต่ละครั้งที่คุณเอาเนื้อมาอ่านเนี่ยมันก็จะพบเรื่องใหม่ๆ ให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ใน part ของการเป็นดนตรีนะฮะ Hotel California นี่ก็โดดเด่นมากนะฮะโดยเฉพาะในท่อนโซโล่ซึ่งเป็นการโซโล่โดยมือกีตาร์สองคนของ Eagles คนหนึ่งก็คือโจ วอลช์นะฮะซึ่งแบบแนวสไตล์การเล่นกีตาร์เขาก็จะเกรี้ยวกราดหน่อยนะฮะอีกคนคือดอนเฟลเดอร์ที่ก็อาจจะไม่เกรี้ยวกราดเท่าแต่ว่าก็มีมีลวดลายมี sound ที่แตกต่างออกไป แล้วพอมาประชันกันนะฮะแล้วก็มีท่อนที่ต้องโซโล่กันแบบประสานกันเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นจุดเด่นของท่อนโซโล่ของ Hotel California เลยเนี่ยมันเลยยิ่งทำให้เพลงนี้มัน มันมีเอกลักษณ์เต็มไปหมดเลยนะฮะมันก็เลยทำให้เป็นหนึ่งในเพลงที่คลาสสิกที่สุดแหละของของวงการเพลง
On a dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitas rising up through the air. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. I had to stop for the night. There she stood in the doorway. I heard the mission bell. And I was thinking to myself, this could be heaven, this could be hell. Then she lit up a candle and she showed me the way. There were voices down the corridor. I thought I heard them say, "Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California. Any time of year, any time of year, you can find it here.
หรืออีกเพลงหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นเพลงที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ ก็คือเพลง New Kid in Town ชื่อเพลงเนี่ยมันก็ตรงไปตรงมาฮะก็คือเด็กหน้าใหม่ในเมืองนะฮะ New Kid in Town เนื้อหาเนี่ยจะว่าไปแล้วมันก็สอดคล้องกันกับคอนเซปต์โดยรวมที่ว่าชีวิตในฮอลลีวูดชีวิตของการเป็นร็อกสตาร์หรือว่า American Dream นะฮะ New Kid in Town ก็คือเด็กใหม่เข้ามาสู่เมืองนี้อีกแล้ว เป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกคนเข้ามาก็อาจจะผู้คนก็อาจจะหลงไหลตามประสามีเด็กใหม่ๆ หน้าอ่อนๆเข้ามา โห ร้องเพลงดีจังเลยแสดงดีจังเลยอะไรก็ตามทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วนะแต่คุณอย่าคาดหวังว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะอยู่กับคุณต่อไปตลอดกาลเพราะในที่สุดเดี๋ยวก็จะมีเด็กใหม่เข้ามาแทนที่คุณอยู่ดีคุณก็อาจจะต้องตกกระป๋องไปหรือคุณจะทำใจได้ไหมว่าความชื่นชมที่มีต่อคุณความสนใจที่มีต่อคุณก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับวันที่คุณเข้ามาตอนช่วงแรกๆมันเป็นเพลงที่ผมว่าคนที่อยู่ในแวดวงแบบนี้เนี่ยฟังแล้วมันก็จะสะท้อนใจเป็นพิเศษแล้วเพลงนี้มันเพราะมากครับคือเมื่อกี้ลืมบอกไป ตัว Hotel California เนี่ยร้องโดย Don Henley นะฮะซึ่งก็เป็นทั้งมือกลองแล้วก็เป็นนักร้องนำของ Eagles ด้วยซึ่งเจ๋งมากนะคือตีกลองไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงเด็ดๆเพลงสำคัญสำคัญของ Eagles เนี่ยมากมายแต่ในขณะเดียวกัน Eagles เขาเป็นวงที่แบบร้องดีกันทุกคนนะฮะคือคือเพลงไหนสมาชิกคนอื่นไม่ได้ร้องนำเนี่ยก็ประสานเสียงแล้วก็คือทุกคนร้องเก่งหมดนะฮะดังนั้นเนี่ยนักร้องอีกคนหนึ่งแล้วก็เป็นมือกีตาร์ด้วยแล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงสำคัญสำคัญของ Eagles หลายๆเพลงก็คือ Glenn Frey ผมพูดถึง Glenn Frey ไปในชอบเรื่องนี้ไม่นานนี้แล้วก็พบว่ามีบางคนเข้ามาทักท้วงว่าเอ๊ะชื่อเขาน่าจะอ่านว่า Glenn Frey อันนี้ผมขอยืนยันนะฮะว่านี่เป็นเรื่องราวที่ผมเคยผมผ่านมาก่อนผมสับสนมาก่อนเพราะชื่อมันสะกดมันก็ต้องอ่าน Glenn Frey นั่นแหละนะเพราะว่าสะกดว่า F R E Y ก็น่าจะอ่านว่า Frey แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมจดจำมาเลยตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเกี่ยวกับเรื่องของชื่อคนก็คือว่าบางทีเขาไม่ให้ออกเสียงตามที่เราเห็นนะฮะบางทีชื่อคนมันเป็นเรื่องของการที่เขาให้ออกยังไงเราต้องออกตามเขาอะนะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของชื่อนะฮะเช่นเดียวกัน Glenn Frey ชื่อนี้อ่านออกเสียงว่า Glenn Frey แน่นอน Glenn Frey เนี่ยเป็นผู้ร้องเพลง New Kid in Town ไว้ แล้วมันเพราะมากครับมันมันถูกต้องทุกอย่างเพลงนี้มันจะเป็นเพลงที่มันมีกลิ่นอายของคันทรีเหลืออยู่นะคือฟังแล้วจะรู้เลยว่า เอ่อ Eagles เป็นวงที่มีรากฐานเป็นวงคันทรีมาก่อนแน่ๆแล้วก็เพลงนี้มัน มันยังทิ้งกลิ่นนั้นไว้แล้วก็ด้วยเนื้อหาที่มันดู มันแฝงความเศร้าไว้ในความสดใสนั้นซึ่งโอ้มันบอกไม่ถูกเหมือนกันคือถ้าคุณฟังแล้วคุณนึกภาพไปอะว่าคุณเหมือนกับเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีและผู้คนก็ห้อมล้อมสนใจคุณแล้ววันหนึ่งเมื่อมีเด็กใหม่คนใหม่เข้ามาผู้คนนะก็จะไปห้อมล้อมและให้ความสนใจกับเด็กใหม่คนนั้นแทนคุณเขาลืมคุณไป คุณก็ตกกระป๋องไปความรู้สึกของคนที่เป็นแบบนี้มันเป็นยังไง Glenn Frey ถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้อารมณ์ที่แบบเป็นแบบนั้นเลยแล้วมันเพราะมากและเพลงนี้ก็เลยได้รางวัล Grammy Awards ในปีนั้นไปในสาขาการร้องยอดเยี่ยมนะฮะซึ่งซึ่งมันยอดเยี่ยมจริงๆถ้าถ้าฟังแล้วคุณก็จะคุณคุณก็จะรู้ว่ามันเจ๋งอย่างนั้นจริงๆ
There's talk on the street, it sounds so familiar. Great expectations, everybody's watching you. People you meet, they all seem to know you. Even your old friends treat you like you're something new. Johnny come lately, the new kid in town. Everybody loves you, so don't let them down. You look in her eyes, the music begins to play. Hopeless romantics, here we go again. But after a while, you're looking the other way. It's those restless hearts that never mend. Ah, Johnny come lately, the new kid in town. Will she still love you when you're not around?
อีกเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากในในอัลบั้มชุดนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพลงดังหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเวลาพูดถึงอัลบั้มชุดนี้ส่วนใหญ่คนก็จะนึกถึง Hotel California uh, New Kid in Town Life in the Fast Lane ซึ่งซึ่งจริงเพลงนี้ผมพูดสั้นๆนิดนึงก็ได้ว่ามันก็เห็นไหมชื่อเพลง Life in the Fast Lane มันก็จะว่าด้วยเรื่องชีวิตของผู้คนที่แข่งแย่งชิงดีกันในเมืองแห่งนี้แหละนะฮะมันเหมือนชีวิตที่อยู่ใน Fast Lane ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดีมากเหมือนกัน หรือว่าอีกเพลงนึงคือ Wasted Time นี่ก็ดีมากเป็นเพลงแรกที่ Eagles ก็เอาวงออเคสตรามาใช้ด้วย ซึ่งเพราะมากนะฮะ แต่ว่าเพลงที่ผมจะพูดถึงเนี่ยชื่อเพลง The Last Resort เป็นเพลงสุดท้ายหน้า B เลย ก็คือเป็นเพลงสุดท้ายของอัลบั้มชุดนี้เลยนะฮะ มันเป็นเพลงที่ผมฟังครั้งแรกเนี่ยในอัลบั้ม บันทึกการแสดงสดของ Eagles ที่ชื่อว่า Eagles Live นะฮะที่หน้าปกเป็นเหมือน หีบขนพวกเครื่องดนตรีนะเป็นเป็นอัลบั้มที่ดีมากนะฮะชุดนั้นสิ่งที่มันสะดุดใจสะดุดหูผมเกี่ยวกับเพลง Last Resort เนี่ยก็คือว่า มันเป็นเพลงที่ไม่มีท่อน verse ไม่มีท่อน hook ไม่มีท่อน bridge มันเป็นเพลงที่มีท่อนเดียวแล้วก็ร้องซ้ำๆไปเรื่อยๆคือคือเนื้อเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะแต่ทำนองเนี่ยมีอยู่ท่อนเดียวเหมือนเล่นอยู่แค่นี้เมโลดี้มีอยู่แค่นี้แล้วก็เล่นวนไปเรื่อยๆแต่ว่ามันกลับจาก เริ่มต้นแบบเบาๆแต่ว่ามันค่อยๆหนักขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งพอผมฟังเพลงนี้ครั้งแรกผมรู้สึกว่า โหเขาแต่งเพลงกันอย่างนี้ก็ได้เพลงที่มีแค่ท่อนเดียวแต่ว่าเปลี่ยนเนื้อไปเรื่อยๆแล้วก็ดีไซน์ดนตรีให้มันให้มันใหญ่ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็แล้วก็เพราะมากเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ดอนแฮนลี่ร้องไว้นะฮะแล้วก็เขาพูดถึงเรื่องของ การดูแลรักษาโลกสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้หรือพูดถึงการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ซึ่งซึ่งถ้าโยงกลับมาเกี่ยวกับเรื่องคอนเซปต์ของอัลบั้มชุดนี้มันก็หมายถึงบางทีการที่เป็นซูเปอร์สตาร์การที่แข่งแย่งชิงดีกันเพื่อให้มีชื่อเสียงจนบางทีเราอาจจะลืมเรื่องรอบๆตัวเรื่องง่ายๆเช่นการดูแลรักษาโลกของเราหรือว่าสิ่งแวดล้อมของเราไว้อะไรทำนองนั้นแล้วเขาก็ใส่เพลงนี้ไว้เป็นเพลงสุดท้ายและนั่นแหละครับก็คือเหตุผลโดยรวมทั้งหมดที่ทำให้ผมชอบอัลบั้มชุดนี้มากแล้วก็ผมเชื่อว่าใครที่ฟังอัลบั้มชุดนี้แล้วเนี่ยก็คงจะมีเหตุผลต่างๆกันไปนะเพราะมันมีมุมให้พูดถึงเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะนี่ยังไม่พูดถึงเรื่องฝีมือของ Eagles ทั้งวงที่ล้วนแล้วแต่เป็นนักดนตรีที่เป็นสุดยอดนักดนตรีทั้งสิ้นนะฮะหรือความเนียบของการทำงานของพวกเขา เวลาเล่นสด Eagles จะเป็นวงที่เล่นเหมือนแผ่นเป๊ะนะฮะไม่ต้องไปสนใจว่าจะต้อง improvise หรือไม่ใช่ Eagles ไม่ใช่วงแบบนั้นคุณฟังแผ่นมายังไงคุณไปดูเขาเล่นสดเนี่ยเขาก็จะเล่นแบบนั้นนะฮะไหนจะมีเรื่องที่ว่าพวกเขามี passion ในการทำงานมากซะจนทะเลาะกันเป็นประจำอัลบั้มชุดนี้ก็ทะเลาะกันแหลกลานนะฮะมีงอนกันมีทะเลาะกันนะซึ่งซึ่งเป็นเรื่องปกติมากนะขณะที่เขาทัวร์คอนเสิร์ตกันอยู่นี่เขายังทะเลาะกันไปด้วยเลยแต่ว่าทั้งหมดนั้นมันก็คงยิ่งทำให้งานของ Eagles ออกมามันมันเลยพิเศษทุกครั้งเพราะว่าแต่ละคนนี่คือใส่กันเต็มที่และถ้าคุณจะเลือกเริ่มต้นทำความรู้จักกับ Eagles นะฮะการเริ่มต้นที่ Hotel California ก็เป็นเรื่องที่ไม่ผิดเลยต้องขอขอบคุณ Mattaya Vision Center ฮะที่ให้การสนับสนุนรายการชอบแผ่นนี้มาโดยตลอดถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสายตาไม่ว่าจะสั้นหรือยาวและถ้าเป็นทั้งสองอย่างด้วยคุณต้องใช้แว่นแบบ progressive แบบที่ผมเป็นอยู่นี่นะฮะก็ Mattaya Vision Center คือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยครับ ดูหมายเลขติดต่อตรงนี้แล้วก็รีบนัดหมายไปตรวจวัดสายตากันที่นั่นได้นะครับ นี่คืออัลบั้มประวัติศาสตร์นะฮะโอ้เดี๋ยวผมยังไม่ได้พูดเรื่องคุณภาพการบันทึกเสียงเลยว่ามันดีมาก เพราะว่าอย่างที่บอกคือ Eagles เขาให้ความสำคัญกับเรื่องรายละเอียดทุกๆอย่างในการทำอัลบั้มของเขานะฮะดังนั้นนี่คืออัลบั้มประวัติศาสตร์ มีคุณค่าทั้งในแง่ของตัวเพลงที่มีคุณภาพวงดนตรีที่มีคุณภาพ เรื่องราวที่ฟังและตีความไปได้ ดังนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะไม่พูดว่าผมชอบแผ่นนี้ครับ